จุดประกายความคิด พัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์ เสริมสร้างชาติด้วยเทคโนโลยี สู่วิถีแห่งนวัตกรรม สวัสดีค่ะ ดิฉันนาง Manthana Tiprak หัวหน้ากลุ่ม PLC สาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิทยาศาสตร์เป็นวิชาที่ค่อนข้างยาก คุณครูจะต้องจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนได้พบเจอกับสถานการณ์จริง โดยเน้นการจัดการเรียนรู้แบบทดลองนะคะ เพื่อให้ผู้เรียนได้ค้นคว้าหาคำตอบด้วยตัวของเขาเอง ซึ่งจะส่งผลให้ความรู้ที่ได้รับนั้น เป็นความรู้ที่คงทนติดตัวกับผู้เรียนตลอดไป อีกทั้งยังส่งเสริมเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ให้กับผู้เรียนด้วย เพราะจะทำให้ผู้เรียนเกิดความสนุกสนานตื่นเต้นในการเรียนรู้ในแต่ละคาบค่ะ แต่ปัจจุบันเราจะพบว่าประเทศไทยและโรงเรียนเจริญมิตรนั้น พบเจอกับปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 จึงทำให้โรงเรียนไม่สามารถเปิดการเรียนรู้ที่โรงเรียนแบบปกติได้ในปีการศึกษา 2564 ในขณะนี้นั่นเองนะคะ ทางโรงเรียนก็ได้มีการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์นะคะสำหรับการจัดการเรียนรู้รูปแบบออนไลน์นั้น มันก็จะแตกต่างและมีปัญหาที่แตกต่างกันกับการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียนสำหรับวันนี้นะคะทางกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ก็ได้นัดประชุมนะคะ คุณครูที่รับผิดชอบ ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 เพื่อมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สภาพปัญหาที่คุณครูแต่ละท่านได้พบเจอจากการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิด -19 นะคะ ซึ่งคุณครูแต่ละท่านนั้นจะมีปัญหาอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ ค่ะก็ขอสวัสดีคุณครูสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทุกท่านนะคะ วันนี้ทางสาระเราก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ หรือที่เรียกว่า PLC นะคะ ก็คือเป็นชุมชนในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ วันนี้ของเราก็เป็นเกี่ยวกับวิชาชีพครูนะคะ เกี่ยวกับด้านปัญหาการจัดการเรียนการสอนนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ช่วงที่มีการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ ซึ่งหลักการ PLC นะคะ ก็จะมีด้วยกัน 5 ขั้นนะคะ ขั้นที่ 1 ก็คือขั้นสร้างทีมนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้มีทีมของเราแล้วนะคะ ก็คือทีมครูสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโรงเรียนเจริญวิทย์นะคะ ขั้นที่ 2 ที่เราจะมาร่วมกันทำในวันนี้นะคะ ก็คือขั้นกำหนดปัญหานะคะว่าในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์เนี่ยของสาระวิทยาศาสตร์เรานะคะ มีปัญหาอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ขั้นที่ 3 ก็คือขั้นที่เราต้องร่วมกันทำและหารือต่อไปก็คือขั้นวางแผนแก้ไขปัญหานะคะ ขั้นที่ 4 ก็คือขั้นลงมือปฏิบัติตามแผนค่ะ แล้วก็ขั้นที่ 5 นะคะ หลังจากที่เราได้ปฏิบัติตามแผนที่เราวางไว้แล้วนะคะ ในการแก้ไขปัญหาที่เราได้ประเด็นของปัญหาในวันนี้นะคะ เราก็จะมาสนทนาสะท้อนผลนะคะว่าวิธีแก้ไขปัญหาที่เราวางแผนและนำไปปฏิบัติเนี่ยมันสามารถแก้ไขปัญหาของเราได้หรือไม่นะคะ โดยถ้าเกิดว่าแก้ไขไม่ได้นะคะ เราก็จะต้องมาร่วมกันวางแผนและแก้ไขกันอีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็จะ มาฟังนะคะสภาพปัญหาของคุณครูในแต่ละท่านนะคะ โดยเริ่มจากคุณครูที่สอนระดับชั้นป .1/1 นะคะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันคุณครูชะอ้อนจิตรโรจน์ซึ่งได้รับจากการที่ได้รับผิดชอบการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1พบว่าปัญหาที่เกิดจากการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ส่วนใหญ่ระดับป.1 มันจะเป็นผู้ปกครอง จะไม่ค่อยมีเวลาที่จะสอนนักเรียนนะคะ ของตัวดิฉันก็มีเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันคุณครูจันนวลทิพย์จักษุ จากการที่ดิฉันได้รับผิดชอบในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ห้อง 2 พบว่าสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นจากการจัดการเรียนการสอนออนไลน์มีดังนี้ ถ้าเป็นการสอนในเรื่องของส่วนประกอบของพืชค่ะ ครูก็จะให้นักเรียนไปหาเกี่ยวกับส่วนประกอบของพืช อย่างเช่น ราก ลำต้น ใบ ดอก ผล และเมล็ด แล้วก็ให้นักเรียนนำมาแปะลงในกระดาษ แล้วก็ให้เขียนว่าอันไหนคือส่วนประกอบชื่อว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนมากนักเรียนก็จะไม่ค่อยทำมาส่งค่ะ สำหรับของ ดิฉันก็มีเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันคุณครูสุวดีสุวรรณคุ้ม สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1/3จากการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะสภาพปัญหาที่พบของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1ห้อง3ก็คือเด็กขาดการเรียนรู้จากสภาพจริงอย่างเช่น เรียนในเรื่องของต้นไม้ ก็เด็กจะได้ดูแต่ในคลิปวิดีโอแต่ว่าเด็กๆยังไม่ ได้ไปดูจากสภาพจริง เนื่องจาก การเรียนในระดับป.1 จะต้องมีผู้ปกครองคอยช่วยเหลือแนะนำด้วยอะค่ะ ของป.1 ห้อง3ก็มีแค่นี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันคุณครูจุไรรัตน์รอดรัตน์นะคะ ได้รับผิดชอบจัดการเรียนการสอนออนไลน์ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2ห้อง1นะคะ สภาพปัญหาที่พบนะคะก็คือเกี่ยวกับการทดลองค่ะ การทดลองนี้นักเรียนจะไม่ค่อยได้ส่งผลการทดลอง เพราะว่านักเรียนจะไม่ค่อยได้เตรียม อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองค่ะ หรือบางคนก็จะหาอุปกรณ์ไม่ได้นะคะ แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งก็คือนักเรียนจะให้ผู้ปกครองเขียนงานให้ค่ะ อันนี้จะเจอเยอะมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันคุณครูจุฑามาศจิตประสงค์นะคะ ได้รับผิดชอบการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2ห้อง2นะคะ พบว่าสภาพปัญหาที่เกิดจากการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ ก็จะได้แก่1นะคะ ก็คือความไม่พร้อมนะคะของอุปกรณ์การเรียนนะคะ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ ก็จะพบว่าเด็กนักเรียนนะคะ จะอาศัยอยู่กับปู่ย่าตายายนะคะ ซึ่งท่านก็ไม่ชำนาญนะคะ แล้วก็ ไม่สะดวกนะคะ ที่จะใช้ในเรื่องของเทคโนโลยีที่จะให้บุตรหลานนะคะ เรียนออนไลน์ได้ แล้วก็2นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของความไม่พร้อมของผู้ปกครองและตัวผู้เรียนเองนะคะ ในเรื่องของเวลา เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้ว ในระดับนักเรียนชั้นประถมล่างนะคะ จะต้องมีผู้ปกครองนะคะ คอยชี้แนะ แล้วก็คอยแนะนำอยู่นะคะ ตลอดในระยะเวลาที่เด็กๆเรียนรู้ แล้วก็ปัญหาสุดท้ายนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการทดลองนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ก็ได้มีการให้นักเรียนนะคะทำการทดลองเกี่ยวกับการงอกของเมล็ดของพืชนะคะ ซึ่งคิดว่ามันเป็นการทดลองที่เด็กๆสามารถหาอุปกรณ์นะคะ ใกล้ตัวได้นะคะ แต่ผลสรุปว่าก็คือนักเรียนทำการทดลองได้ไม่ถึงครึ่งห้องนะคะ อาจจะเป็น สาเหตุมาจากผู้ปกครองนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาว่างที่จะได้จัดเตรียมอุปกรณ์ให้กับนักเรียน แล้วก็วัสดุอุปกรณ์บางอย่างเด็กๆไม่ได้เตรียมมาด้วยนะคะ ก็เลยทำให้การทดลองนะคะ ไม่ได้ผลนะคะ 100% ค่ะ อันนี้ก็เป็นปัญหาหลักๆของนักเรียนชั้นป.2/2 ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันคุณครูพัชริยาพรพันรังสีนะคะจากการที่รับผิดชอบการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในระดับชั้นป.3/1 นะคะซึ่งจากสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นจากการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ก็พบว่า จากการที่คุณครูนะคะได้สอนไปหรืออธิบายไปนะคะ เด็กๆเนี่ยจะไม่ค่อยฟังที่คุณครูสอนนะคะ แต่เด็กๆเนี่ยจะต้องการที่จะทำกิจกรรมเลยว่าคุณครูให้ทำกิจกรรมตรงไหนอย่างเช่นคุณครูให้สอนไปให้วิดีโอไปนะคะ อธิบายอยู่ในวิดีโอคุณครูก็เน้นย้ำนักเรียนอยู่เสมอว่าคุณครูนะคะจะอธิบายกิจกรรมการเรียนรู้และกิจกรรมที่เราจะทำอยู่ในวิดีโอ พอเราส่งวิดีโอไปปุ๊บก็จะมีถามมาปั๊บเลยว่าคุณครูให้ทำตรงไหนให้ทำหน้าไหนนะคะและอย่างเช่นพอคุณครูอธิบายเรื่องที่ผ่านมาที่คุณครูสอนในเรื่องของตัวเรา ซึ่งก็เกี่ยวกับเรื่องอาหารหลัก5หมู่ ซึ่งคุณครูก็อธิบายเกี่ยวกับการทำกิจกรรมให้เด็กๆฟังและอธิบายความรู้ แต่เด็กๆก็ทำกิจกรรมมาไม่ตรงกับที่คำชี้แจงที่คุณครูได้อธิบายไปก็ทำมาผิดวิธีการ ซึ่งคุณครูก็จะเน้นย้ำนักเรียนอยู่เสมอ แต่คือนักเรียนก็จะไม่ค่อยได้เข้าไปดูดีความรู้ แต่จะทำกิจกรรมมาแบบผิดๆค่ะ อันนี้ของครูก็มีสภาพปัญหาแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันคุณครูทัชพันธ์จงจิตนะคะ รับผิดชอบการเรียนการสอนออนไลน์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ห้อง 2 นะคะ จากสภาพการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ พบว่า นักเรียนนะคะ เท่าที่ส่งคลิปไปนะคะ นักเรียนจะไม่สามารถดูคลิปจนจบนะคะ นักเรียนเขาจะรีบทำแบบฝึกหัดนะคะ อย่างเช่นถ้าให้ทำเกี่ยวกับเรื่องอาหารหลัก 5 หมู่นะคะ นักเรียนจะไม่ดูคำอธิบายจนจบ จะไปทำแบบฝึกหัดเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งจะรีบทำให้เสร็จนะคะ นี่คือปัญหาแล้วก็ เด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ ผู้ปกครองจะไม่ได้ นั่งกำกับดูแลทุกคนนะคะ เด็กๆก็เลยจะทำงานแบบไม่เรียบร้อยนะคะ เขียนมาไม่เรียบร้อยทำงานไม่เสร็จนะคะ นี่ก็คือสภาพปัญหาของนักเรียนชั้นป.3 นะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันคุณครูอนงค์วงศ์พิพันธ์นะคะ ได้รับผิดชอบนะคะ มอบหมายให้จัดการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ในระดับชั้นป.4 ป.5 และก็ป.6 นะคะ เนื่องจากสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือทราบกันดีอยู่แล้วว่า เนื่องจากการแพร่ระบาดของโรคโควิดนะคะทำให้นักเรียนไม่สามารถมาเรียนได้ คุณครูไม่สามารถจัดการเรียนการสอนได้ในห้องเรียนนะคะ สภาพปัญหาที่ เราพบนะคะในการสอนออนไลน์ก็คือ 1 ค่ะ ธรรมชาติของรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ บางเรื่องบางหน่วยจะมีการทดลองเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะทำให้การทดลองเนี่ย ในส่วนนี้มันขาดไปนะคะ เพราะว่านักเรียนขาดอุปกรณ์นะคะในการทำการทดลองนะคะที่บ้าน ส่วนข้อที่2นะคะก็คือ นักเรียนขาดความกล้าแสดงออกนะคะ ยกตัวอย่างเช่นว่าคุณครูต้องการให้นักเรียนเปิดกล้องนะคะ เพื่อใช้โปรแกรม Meet เนี่ยค่ะเข้ามาเกี่ยวข้องในการเรียนการสอนในการอธิบายให้กับนักเรียนฟัง นักเรียนก็ขาดความกล้าแสดงออกไม่กล้าเปิดกล้อง และก็ข้อสุดท้ายนะคะ นักเรียนจะขาดความรับผิดชอบในการเรียนแล้วก็การส่งงานค่ะสำหรับวิชาวิทยาศาสตร์ในระดับชั้นป.4 ป.5 และก็ป.6 นะคะ ก็มีแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันคุณครูวิภาวรรณคลิ้งคลิบนะคะ รับผิดชอบการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นม.2 และวิชาเทคโนโลยีการออกแบบและเทคโนโลยีชั้นม.1 และชั้นม.2 นะคะ สำหรับสภาพปัญหาในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ที่พบนะคะคือ 1. จากการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ผ่าน Google Meet นะคะ ปรากฏว่านักเรียนให้ความสนใจในการเข้าเรียนออนไลน์น้อย โดยในแต่ละคาบนะคะ นักเรียนจะให้ความสนใจที่เข้าเรียนออนไลน์ค่ะ ประมาณ 20 คน 2. เมื่อคุณครูมีการโพสต์คลิปวิดีโอการเรียนการสอนนะคะ นักเรียนโดยส่วนใหญ่อะค่ะ จะสนใจดูเฉพาะภาระงานที่คุณครูได้มอบหมายให้ โดยไม่ได้ศึกษาเนื้อหาในวิดีโอนะคะ จึงทำให้นักเรียนทำได้ไม่ถูกต้อง และผิดจุดประสงค์ของการเรียนรู้ 3. ปัญหาของเทคโนโลยีนะคะ เมื่อมีการเรียนการสอนที่ใช้เวลาต่อเนื่องยาวนานนะคะ บางครั้งโทรศัพท์ของนักเรียนนะคะจะตัดไปทำให้นักเรียนขาดการเรียนการสอนที่ต่อเนื่องนะคะ และสุดท้ายนะคะ 4 ก็คือความเสถียรของสัญญาณอินเทอร์เน็ต ทั้งของคุณครูและก็ของนักเรียนนะคะ บางครั้งสัญญาณจะขาดหายไป ก็จะเกิดการเรียนการสอนที่ไม่ต่อเนื่องนะคะทำให้นักเรียนอาจจะไม่เข้าใจในบทเรียนที่สอนในคาบนั้นๆได้ค่ะ ค่ะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นปัญหาสภาพปัญหาที่พบในการจัดการเรียนการสอนของดิฉันค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันครู Manthana Tiprak นะคะ รับผิดชอบการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ รายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะคะ และรายวิชาเทคโนโลยีการออกแบบและเทคโนโลยี ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะคะ ซึ่งจากปัญหาการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ของดิฉันนะคะ พบว่าปัญหาที่ 1 นะคะ คือนักเรียนนะคะ มีปัญหาเรื่องสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ และอุปกรณ์ในการเชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะทำให้นักเรียนไม่ถึง 50% นะคะ ที่สามารถเข้าเรียนออนไลน์โดยใช้โปรแกรม Google Meet ได้นะคะ ปัญหาข้อที่ 2 นะคะ นักเรียนขาดการเรียนรู้ในด้านทักษะการทดลองนะคะ เพราะว่าเนื้อหาของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะคะ เรื่องการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะ นักเรียนจะต้องใช้สารเคมีและอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ในการทดลอง แต่ตอนนี้เรามีปัญหาก็คือนักเรียนของเราอยู่ที่บ้านนะคะ ไม่สามารถที่จะลงมือปฏิบัติการทดลองได้นะคะ คุณครูก็ได้แก้ไขปัญหาตรงนี้ในเบื้องต้นแค่นักเรียนดูคลิปในการทดลอง แต่ผู้เรียนก็ไม่ได้ลงมือปฏิบัติเองนะคะ และในส่วนของวิชาเทคโนโลยีการออกแบบนะคะ นักเรียนมีปัญหาก็คือเรื่องการทำงานกลุ่มนะคะ จะมีนักเรียนบางส่วนที่ไม่ได้ให้ความร่วมมือนะคะ ในการทำงานกลุ่มกับเพื่อนนะคะ เพราะว่านักเรียนไม่ได้อยู่ภายในชั้นเรียน คุณครูไม่ได้กำกับดูแลนะคะค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ ทุกท่านก็ได้รับฟังนะคะ สภาพปัญหาของการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ในรายวิชาวิทยาศาสตร์จากคุณครูในแต่ละท่านนะคะ ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะคะ ซึ่ง ดิฉันขอสรุปปัญหานะคะของรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะว่ามีปัญหาอะไรบ้างนะคะ ปัญหาในข้อแรกนะคะ ในระดับชั้นป .1 นะคะ จนถึงชั้นป .3 ก็คือนักเรียนนะคะ จะอยู่กับผู้ปกครองนะคะ แต่ในการเรียนออนไลน์นะคะ เราจะพบว่าผู้ปกครองจะต้องออกไปทำงานนะคะทำให้เวลาที่จะ สนใจในการดูแลลูกนะคะ ในการเรียนการสอนออนไลน์เนี่ยมีน้อยนะคะทำให้งานที่นักเรียนทำไม่เป็นผลที่น่าพึงพอใจเท่าที่ควรตามจุดประสงค์การเรียนรู้ที่คุณครูตั้งไว้นะคะ แล้วก็นักเรียนบางส่วนเนี่ยก็ไม่ได้ส่งงานนะคะ แล้วก็ในระดับป .1 ถึงป .3 อีกข้อหนึ่งก็คือ นักเรียนขาดอุปกรณ์นะคะในการทดลองนะคะ ได้ทำการทดลองแค่บางส่วนที่ผู้ปกครองให้ความร่วมมือกับคุณครูเท่านั้นนะคะ ส่วนในระดับป .4 ถึงป .6 นะคะ นักเรียนนะคะขาดความกล้าแสดงออกนะคะ แล้วก็ ขาดความรับผิดชอบนะคะในการเรียนในการส่งงานนะคะ ในการเรียนการสอนออนไลน์กับคุณครูในรายวิชานะคะ ส่วนในระดับมัธยมนะคะ ปัญหานะคะนักเรียนนะคะมีความสนใจในการเรียนออนไลน์น้อย เนื่องจากว่าหนึ่งก็คือนักเรียนไม่สนใจไม่มีความรับผิดชอบ แล้วก็ปัญหาด้านสัญญาณอินเทอร์เน็ต แล้วก็อุปกรณ์ในการเชื่อมต่อการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ แล้วก็เวลานักเรียนทำงานนะคะ นักเรียนจะดูเฉพาะภาระงานที่คุณครูมอบให้นะคะ นักเรียนไม่ได้ดูรายละเอียดเนื้อหาไม่ได้ดูคำชี้แจงที่คุณครูอธิบาย ส่งผลให้นักเรียนทำงานไม่ตรงกับจุดประสงค์ที่คุณครูกำหนดไว้นะคะสำหรับในรายวิชากลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมีคุณครูท่านไหนจะเพิ่มเติมอีกไหมคะ มีไหมคะ ถ้าไม่มีนะคะ กลุ่มสาระเราก็ขอจบการนำเสนอสภาพปัญหาเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ